ทุ่งเหม็นเน่า
เปลี่ยนหน้าเล่นว่ะ
รอรอติดต่อคนมารับหน่อยสิครับซาลีน่า
อืม
เดินอย่างไวเป็นเป้าหมายด้วย ขอบคุณค่ะ ไหนเม็กอยู่ไหนวะเห็นแต่เฟิงหมินอะ
<coughs> นึกว่าเครื่องโดนหุ้มซะแล้ว
เม็กเม็กข้างหลัง
ครับผม ไม่มี ไม่มีไอ้นี่วะ ก็ยังชั่วหน่อย
ไม่มีวินาศใช่ไหมอุ้ยเมาส์ไม่ติด
ไม่ แต่แมวมองอะ
มองทำไม
หายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้ว
ตัวสเตลป่ะไม่น่าใช่
ไม่น่านะ
หน้าจุ่มฟาง
ถ้ามันอยู่ในระยะของแมวมันก็น่าจะขึ้นนะ เสียงหัวใจอะไรนะ
ไม่มองใช่ไหม
ใช่
งุยงุยงุย
วันนี้เล่นก็ไป ไปเอา <chuckles> ใครโดนวะ
ตัวอะไรวะ
กำลังจะพูดออกคลิปเลยแบบ เออ วันนี้เล่นไปก็รู้สึกไปได้ด้วยดีนะวันนี้ รอดหลายรอบอยู่เหมือนกัน
ใช่เปล่า
ใช่
หน้าเจลมาติดฟางว่ะเบล
ทำไมวะ
เฮ้ยเมื่อ
หน้าฟาง <laughs>
เมื่อกี้ไม่ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเพื่อนอยู่ไหน
อุ๊ย ไปดูหน่อยดีกว่าตัวอะไรวะ
ฉายไฟฉายไฟ เห็นรอยเท้าตัวเองโคตรเยอะเลยบ้าจริง นี่จะเดินอย่างไวเบลเบลมานี่เบลมาอยู่นี้เบลมาอยู่นี้เดินพร้อมกันนะอย่าพึ่งพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไม่เดินดิเดินดิจะดูว่าเทียบความไวกันแค่ไหน
แม่งเหมือนรอยขีดเลยมากกว่า <chuckles> ก็ใช้คานไวกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เบลมาลองก่อนอุ๊ยเขามีอะไรอ่ะ
โอเค อุ้ยแท็บเปอร์อะเธอ เอ้ย อย่าหยิบแท็บกูเห็นนะเว้ย ไปช่วยเลยไปช่วยเลย
ไปละกำลังไปช่วยเพื่อน
เขาถอดอะไรวะ กินความหวังปะ เพราะพี่หน้าก็ไม่มีนะ
อาจจะ
ตึ๊ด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 
ไปละที่แห่งนี้มันมีผีโคตรชอบเลยเดินไปของแนนซี่วิลเลอร์เนี่ย
จริงปะ
ใช่เนียนปะวะเฮ้ยตัวจุ่มฟาง
<chuckles> นี่มันหน้าอบฟางเลย
ใครปั่นไฟตรงนี้เนี่ย
ทำไมถึงกลางทุ่งอะเบล
<laughs> สวัสดีชาวทุ่ง
เดี๋ยว
ถ้าถึงเมลันเนอร์เลย
เมื่อกี้เบลก็ปั่นอยู่อะ แต่มันมองไม่เห็นว่าตอนแรกเบลปั่นอยู่ตรงนี้เว้ย <chuckles> แล้วแม่งเดินอยู่ฝั่งนั้น
จริงปะ งั้นเจลอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ร่างเพื่อนถอดเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้ด้วยซารีน่าต่างหูสวยจังเลยแกดูพระจันทร์นั่นดิ
ไหนวะ
บนหัวเรา
พระจันทร์ทำไมมีแค่นั้นวะ อ๋อ <chuckles> ต้นไม้แม่งบังอยู่
ต้นไม้บัง
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ปรับภาพสุดแล้วแม่งจอแม่งมืดไปหมดเลย
แต่สวยนะภาพสุดอะ
อุ้ย
เดินอย่างไวเป็นไง
ไปทำเครื่อง เครื่องนี้ต่อเลยแล้วกันนะ
คุณคุณมานี่อย่าเพิ่งคุณมานี่ก่อน
อะไร
นิ่งไว้มาอยู่นี้แล้วจะเดินพร้อมกันโอเคป่ะจะดูเดินนะบอกก่อนอย่าย่อนะ
อ่าไป <laughs>
เดินหนึ่งสองสามเป็นไงไวกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มารู้สึก
ยี่สิบเองเหรอ เอ๊
อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวฉันช่วยเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเพื่อน
มองข้างๆกูเลยเหรอขอ skill check ก่อนนะ <laughs> ยังจะ skill check ก่อนโดน
กำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วยเพื่อน เอาเพื่อนปล่อยทำไมอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ปล่อยทำไมไอ้บ้าไอ้กูอุตส่าห์แทงให้ไอ้บ้าเอ้ย
เพื่อนปล่อยทำไมอ่ะ เพื่อนปล่อยทำไมอ่ะ
โอ้
เขาไม่อยากเล่นแล้วเหรอ
ไม่อยากเล่นมึงก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นแต่แรกสิวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเหยียบโดนแถบตัวเอง
จริงเหรอ อย่างเด๋อ เปิดกล่องกล่องนะ
เอ้า
คุณมาเจอที่ปั่นไฟเมื่อกี้ก็ได้นะ
แล้วทำไมไปเอาเพื่อนแทนอ่ะ
ฉันอยู่อ่ะมาฮิวได้
แป๊บนึงเมื่อกี้เบลฮิวต่อหน้ามาแต่มันไปเอาเพื่อนมาคืออะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ
โอ้โหยังจะอุตส่าห์โดนไอ้เหี้ย
ไหนบอกว่าเอาเพื่อนไง
แล้วตอนแรกมันไปเฝ้ามันไปฟาดเพื่อนไง แล้วจู่แม่งก็มาเฉยเลย
ดีใจด้วยนะทุกคน
อุตส่าห์ตันโดนแท้ๆเลย
กำลังไปช่วยจ้า
ลุยกูเดนฮาร์ดออกมาดีกว่าวะ
เดินอย่างไว
เอ้าค้างอ๋อได้ละ ไปไหนแล้ววะ
เอา
ไอ้บ้าเอ้ย โหดีนะหลุดอ่ะมึงหลุดเอากลับไปก่อนเลย
เอ้ามีคนอยู่ทางเจล
มึงอย่ามาช่วยกูเลยนะ
เออ
เอ้า
ขออนุญาตช่วยขออนุญาตช่วยนะครับ อ้าวเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ลองแถบแถวนั้นนะ
เออ
ใจเย็นโอ้โห
ไปละ
แม่งแม่งเพื่อน
อุ้มปะวะ
เอาไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยไม่เอาด้วย เฮ้ยมึงไปปั่นไฟทำไมฟังมิน
ไป
ฟังมินปั่นไฟ
ฟันทำไม
ฟังมินปั่นไฟ
ฟันทำไมไปช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยจนมันมาแล้วเนี่ยกูเก้าเก้ามานานแล้วมึง
มันไล่เจลนะ
ฟังมินเร็วๆช่วยกู
มันไล่เจลนะ
ไอ้สัตว์มึงอย่าอ้อมไอ้
อุ้มมันอะ
เอ้ยไม่เห็นฟังมิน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 
ตายละ มันจะเจ็บกันหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เหี้ยอะไรทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย
เบลเท่าไหร่เก้าเก้าหรอ อุ้มปะอุ้มเพื่อนปะ
เก้าเก้าแล้ว
อุ้มเพื่อนโอเคสวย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 
เก้าเก้าหน้าแล้วด้วย
เบลมาเบลมา
ไอ้ฟังมิน อ่านชื่อออก stream เลยเนี่ยไอ้อากิฮารุไอ้สัส
ไป ไปมานี่มาฮิวกันตรงนี้มาฮิวกันตรงนี้ตามมาตามมาตามมาฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
โอ้ย holy fuck
พวกเราจะไม่ไป
ขึ้นไปหิวข้างบนได้ไหม
ใช่พวกเราจะไม่ไปแต่อย่างนั้นจนกว่าพวกเราจะฮิวเว้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกลียดหน้ามึง
คุณอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาฮิวฉันก่อน
รอไปไอ้สัตว์
ยังเฟสหนึ่งอยู่เลยอยู่งั้นแหละอย่าเพิ่งไปเอ้ยอย่าเพิ่งไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเหม็นขี้หน้าคนมาสามคนติดๆเลยวันนี้
<laughs> แกจะเหม็นขี้หน้าฉันอีกคนก็ได้ฉันจะแกล้งฮิวแตก
ใจเย็นนะ
<laughs> ไปปั่นไฟนะเราจะไปช่วยเพื่อนเองโอเคปะ
เห็นจ้ะ
ไม่ได้เอาเค้กมาวาตาเนี้ยเอากล้าหาญมาแต่ไม่ค่อยได้โดนไล่เลย
ไอ้สัตว์เลยแล้วเล่นซะวุ่นวายเลยวันนี้ ไปรอบนี้
ไปปั่นเลยช่วยเพื่อนแป๊บ ใจยังเต้นอยู่เลยว่ะ killer camp เหรอ
มันยังอยู่เหรอ
เย้ยเห็นเจลไปช่วยเพื่อนทีไปช่วยเพื่อนทีมันเห็นเจลมันเห็นเจลมันเห็นเจล
ถ้าเบลไปช่วยก่อนดีกว่า วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โหแล้วตรงนี้เลยปะล่ะ เฮ้ยเฟสสองแล้วเหรอมึงอ่ะ <laughs>
อุ้ยโดนจนได้โดนจนได้ ยังเจ็บบอกเลยว่ายังเจ็บ ไปไหนแล้วอ่ะ
มามา
ยังเจ็บ ยังเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บมาก มีแถบปะวะ <laughs> งานหลังก็ยังโดนอ่ะ จุ่มเครื่องสักที ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยเบลไปแทงด้วยเบล หรือเบลตายแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเขาไปไหน
เอ้า ทำไมเอ้าไอ้ที่กูนึกว่ามันอยู่ด้านหลังไอ้ที่กูเจ็ดสองเฉยเลย
เบล อุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ว้า
เอามันออกไป เอามันออกไปจากที่นี่
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไม่เอาด้วยว่ะ
เจลอยู่รถเคนแดงมาหาเจลมาอยู่อยู่ เจลว่าท้ายเกมมีโนวันวะ
ไหน มันต้องมีอยู่แล้วนะแท็ปเปอร์แม่งโนวันออกง่ายใจ อุ้ยตรงนี้เลยปะล่ะ
ตื่น ตื่นตื่นตื่นคุณตายเลยไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่เห็นว่ะ เบลเฟสสองไอ้เหี้ยเฟิงหมินได้ตายเลย
คุณมามามานี่มานี่อุ้ยเบลมาเบลมา มายิวมายิวขึ้นขึ้นไปเอา
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
แป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยตรงนั้นน่ะเจ๊ว่า totem no one ท้ายเกมเห็นตรงนั้นปะ
อ๋อจำไว้แล้วกัน
เจลคิดว่านะไปปั่นไฟแล้วกัน
ไม่
เรียกเฟิงหมินปะไม่เนาะ
ไม่รู้อะ
ปั่นก่อนไป อุ้ยมีกล่องด้วยขอเปิดแป๊บนะ ไล่วะ
<laughs> โอเค
ใช้ก็จ่องโทเทมตรงนั้นวะ แตกไว้ซะแล้ว เฟิงหมินตายเลยเหลี่ยม
ใช่ครับเราไปช้ามันเฟสสองพอดีเลย
คุณ มีมีที่ฮิวตรงนี้คุณมีฮิวตัวเองปะ
มีครับแต่แม่งเหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้ว
นี่ไงมีกล่องอยู่ตรงนั้นนะแต่สีเทานะ
สีอะไรอะ
สีเทา
<laughs> โคตรเกลียดไม่ใช่สีเหลืองเหลืออยู่ครึ่งนึงมันใช้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
ไม่ได้แล้วสีเทามันได้ครั้งหนึ่งเสร็จเลยนะ แต่สีเหลืองอันนั้นครึ่งหนึ่ง
อันนี้ก็ครั้งหนึ่งเสร็จเหมือนกันอันนี้เบลเอาเพิ่มช้ามาด้วย
ไม่ ใช่หรอ
ใช่
รอดไปทำไมเฟิร์มินจุกนานจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ มันละมันหลุดแล้วนี่หว่า เอากูด้วยไงเอากูด้วยปะล่ะเอากูด้วยปะล่ะเอากูด้วยปะล่ะ
มันเห็นเบลว่ะ ไม่เป็นไรเขาสานต่อเจตนารมณ์
ใครเขายังปั่นไฟอยู่วะเดี๋ยว
เขาไง ไล่เจียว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 
เสียงแม่งแอดแอดอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไล่เจียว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  ไล่เจียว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  เฮ้ยไม่มีกับดักว่ะ
ใช่เหรอวะ
ตัวนี้ก็เป็นโทเทมต้องสงสัยนะเนี่ยถอนก่อนแล้วกันนะ เบลให้เจลฮิวเล้าหมูได้นะจะอยู่เล้าหมู
โอเคไม่น่าสงสัยหมดแหละ โอ้อยู่ข้างๆนี่เลยเหรอ
เล้าหมูเล้าหมู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้เฟิร์มมันตายแล้วนี่หว่าลืม
เล้าหมูเล้าหมูเล้าหมู
เอาหมูอยู่ไหนวะ
ตรงข้ามที่เพื่อนตาย
เดี๋ยวนะ
แบบไกลๆหน่อย เบลได้ยินเสียงแล้วตามมาเล้าหมูอยู่นี่
ไหนวะ
ซ้ายมือไอ้หอยหลอด
<laughs> มันวัวนะเว้ยมันไม่ใช่หมูนะ
หมู มีบัวอุ้ย
วัว
เอาใครมาด้วยอ่ะ
ไม่ได้เอามา
<laughs> นิ่งไว้
หิวเลยดิหิวดิหิวดิหิวดิ
นิ่งไว้นิ่งไว้ หิวได้เสร็จแล้ว
เอาเหรอ
มาปั่นเครื่องนี้มา เมื่อกี้ตรงนั้นจะเสร็จแล้วไม่เป็นไรเราปั่นไปสองที่ดีแล้วแหละ
แต่แม่งเหลืออยู่สามเครื่อง
เออเหลือเราแค่สองคนนะประเด็นเจ๊ว่าเราสักคนจะต้องตายไว้อีกคนอาจจะรอดไม่ก็อาจจะตายคู่เลย
เดี๋ยวให้แล้วกัน
เจ๊ว่าตายคู่อ่ะเจ๊เป็นคนที่ยังไม่โดนเลยนี่หว่า
ไม่เดี๋ยวเบลไปตายให้
เจ๊ว่าเจ๊น่าจะไม่เอาเจ๊ว่าเจ๊น่าจะไป
ใช่เดี๋ยวเบลตายให้ คะแนนเบลแม่งเต็มทุกอย่างแล้วเนี่ย
เจ๊ว่าเจ๊ไว้น่าจะไปล่อไว้แล้วก็ให้เจ๊โดนแขวนหรือว่า killer อาจจะแคมป์วะคนสุดท้าย
ไม่แน่ใจ
ปัดมาก่อนแล้วกัน
อาจจะไล่ก็ได้
เพราะเราจะต้องรอดเว้ยเพราะเราคือตัวละครเอกในหนัง
นะ แต่ตัวละครเอกในหนังมันชอบรอดคนเดียวกันเลย
นู่นอยู่ขวามือข้างบนตรงเนินน่ะเขามองแกแกดูเขาเขาฝันมาทางเราแล้วเขาเห็นเราแล้ว
ขึ้นไปทำไม ไม่เห็นด้วยเว้ยไม่เห็นด้วยเว้ยไม่เห็นด้วยเว้ย
เห็นปั่นเสร็จก็เห็นแล้วเนี่ย
กลับไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่า
ไปไปไปแยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
กลับไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่า
ใช่ใช่แต่แยกย้ายก่อนแป๊บนึง
มาละ ถ้าเบลโดนเห็นเจว่าไปหาไอ้นี่เลยนะเพราะเบลตายแล้ว
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเครื่องเดิมเคป่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น่ะเจอจะเต้นมาปั่นเลยปั่นเลย
แบบ
ปั่นเลยปั่นเลย เออ นี่แน่ ไปละเอาลืมไปว่าอย่าเอามาใกล้เบลเบลปั่นไฟอยู่ลืม
ใช่ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปไกลๆให้ เหม็นเหม็นเอาตีกูตีกู เออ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 
อย่าให้มันตีดิฮัลโหล
เอา ลืมไปว่าแบบ อยากจะโดนแขวนสักทีหนึ่งเฮ้ยอย่าเอาเครื่องนี้ที่มันใกล้เบลเบลระวัง อ๋อไม่ใช่ว่ะใช่ว่ะ หรือไม่ใช่เอาห้องวีเหรอไม่เอา ไม่เอาห้องวี
ห้องวีนี่ช่วยเสร็จต้องระวังแถบอีกไอ้เหี้ย
วางปะวะมีวงศาปะ
ไม่มีครับไม่ใช่เนีย
เฮ้ยวางแถบอะวางแถบหน้าห้องวีระวังแล้วกัน
โอเคครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวแม่ก็มานี่แล้วแหละมาแล้วปะล่ามาแล้วปะล่า
มาเร็ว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 
เล่นหน่อยปะล่าเล่นหน่อยปะล่าเล่นหน่อยปะล่า
ไม่เล่นช่วยหน่อยปะล่ะ
เล่นหน่อยปะล่าไม่ไหวเด็กฆาตกรเนี่ย
เบล
เจ็ดสองรอดจ้าเจ็ดสองรอดจ้าเจ็ดสองได้จ้า
มาช่วยมาช่วย คุณใช่มันเห็นคุณทำไมวะ
แต่มีแท็บจ้า
bye bye แล้วงานเนี้ย bye bye แล้วงานเนี้ย bye bye แล้วงานเนี้ยตาย
บอกให้อย่าปิดประตู
ตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกเบลหน้าเบลก็นึกว่าตรงประตูหน้าแต่ไม่อยู่ข้าง
อุ้ยปล่อยทำไมอ่ะ
ๆวางหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ยไม่เอามันจะไปนี่เอ้ยแกมีเจลีนปะ
ไม่มี
ทำไมเป็นเมกไม่มีเจลีนวะ
เอา
ต้องมี จู่ๆเสียงคุณก็เบาว่ะ
ไอเบลพูดเบาเองฮัลโหล
ฉันจะยื้อไว้ฉันจะปล่อยดี เขาไปไหนวะ
ไม่รู้อะ
เห็นไหมบอกแล้วพวกเราตายกันหมด เฮ้ยจะอะไรเนี่ยจะปั๊มแต้มหรือจะอะไรบอกก่อนดิจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูปั๊มให้เอากูขึ้นเดี๋ยวกูปั๊มให้
เฮ้ยเขาตายแล้วนะแก
เฮ้ย เดี๋ยวปั๊มให้เดี๋ยวปั๊มให้ เดี๋ยวปั๊มให้
แก เขาฆ่าเราอ่ะ
เดี๋ยวกูปั๊มให้ เฮ้ยเดี๋ยวช่วย
What the fuck
กูอยากช่วย
เป้าหมายตายแล้วด้วย
กูอยากช่วย
แรงขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นด้วยนะ killer rank สิบห้าชื่อยืมเขามาเอ้ยวันนี้เราเจอแต่คนไทยนะสามรอบแล้วอะ
เฮ้ย bro เฮ้ยไปไหนเอากูขึ้น
เขาใส่เขาไปหานี่
กูอยากช่วยมึงปั๊มแต้มเฮ้ยนี่จากใจจริงนะเนี่ย
<laughs> เดินเกี่ยวกับตัวเอง
เฮ้ยจากใจจริงนะเว้ยอยากช่วย
แกเขาจะปล่อยให้แกแห้งตาย
เออสุดยอดนั่นแหละสวยงาม
แล้วทำไมเขาเพิ่งแขวนตอนนี้วะ
สวย โดนด่าไอ้สัส กูอ่ะกูกูด่าออกวิดีโอเลยเนี่ย
แกแกแก เขาชื่อว่ายืมเขามาว่ะ
อะไรวะนาฬิกาเหรอ
<laughs> ไม่แน่ดูโปรไฟล์ที่ส่งแบบ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นหน้าไอ้นั่นนะ
คนไทยไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย อยู่ พนัสนิคมชลบุรีว่ะ อุ้ยมีกลืนกินความหวานจริงด้วยดีแล้วที่เพื่อนคนนั้นถอนไปจ้า
อืม
จีจี
ใช่ไหม